เอาอีกแล้วพี่น้อง ภารกิจ วันนี้ทำเป็นเค้กแบบสีขาวนะจ๊ะ วันนี้ไม่ใส่ช็อกโกแลต ใส่เป็น strössel เอา สองถาดเหมือนเดิม เด็กหน่อยติดใจ กินได้กินดียังว่าพี่น้อง <laughs> แม่ตายก็ทำให้ลูกอยากกินก็ต้องทำให้ เขาอยากให้ลูกเขาได้กินเนาะ เด็กหน่อยเขากินแล้วเขารู้จัก ขอให้เขาทำอีกจังซี่นะเออก็ดีต่อไปเด็กหน่อยก็จะได้มาทำเองซอยแม่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้จะเอาเป็นแบบนี้ค่ะ ตามสไตล์เหมือนเดิมนี่ละจ้า บ่ต้องไปซื้อเขา แล้วก็เด็กน้อยมักแบบรสชาติแบบนี้เรารสชาติแบบนี้แม่ตายบ่ใส่น้ำตาลหลาย แล้วเด็กน้อยเขามักเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาเจอกันที่หลังเนาะว่าเป็นจังไดสวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วอีกแล้ว ขนมเค้ก
Nej,
วันนี้เอาเป็นแบบสีขาวนะจ้าบ่ใส่ช็อกโกแลตแต่ใส่
Ni går gassen. Okej.
strössel
Där.
แทนนะจ๊ะ
Ha? Nej.
เด็กๆอยากกินก็เลยเฮ็ดอีก
Strössen. Gassen.
เพราะว่าเด็กน้อยเขากินหลายพี่น้อง เขากิน ตอนเช้าด้วย เนาะ
Oh no, there's
แล้วก็กินตอนบ่าย แล้วก็กินตอนเย็น อืม แต่ละมื้อพี่น้องบ่ว่าวันใด
Nej,
แม่ตายก็จะทำไว้สองอัน สองเข่งใหญ่นี่เนาะจ้ะ คือเก่าเหมือนเดิมให้เด็กน้อยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน Så har vi skedar.
Vilken färg?
อืม โอ้ย สวัสดีค่ะ
Wake up. Wake up.
เหมือนเดิม เหมือนเดิม อ่ะลูกอ่ะ ให้เด็กน้อยได้กินพี่น้อง นี่ค่ะ
Mm.
ยังร้อนร้อนอยู่เลย
Ni, ni na two. Och ena den sidan.
อืม
Nina two.
อ่ะ อันนี้นะ
Wow.
มาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินน้ำเด็กหน่อย
Mm, no, no.
แม่ตายก็สิกินน้ำเด็กน้อยละ มาค่ะ มา กดไหมลูก มึงดูเด็กหน่อยเอาเก้าอี้มากันทางนี่ เขาอยากนั่งแบบกันกันยังสิ โอ้ย แต่ละมือเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีแต่ละมือกับเด็กน้อยพี่น้อง น้ำซ่าเด้อจ้า ใบกด แซ่บปะ อืม แซ่บปะแม่นวิน
Man kan också
แซ่บ
Nina.
อืม อันนี้ไม่ใส่ไม่ใส่ช็อกโกแลตก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะจ้ะ
Det är klart.
กินเลยลูก Du kan hålla i det, men du kan ta i med handen. อืมมันยังร้อนอยู่ <laughs> ดีกว่าไปซื้อเขาอยู่ดอกจ้า
เออ เอา น้องน้อง
เดี๋ยวแม่ตายไปเอากระดาษมาไว้เพื่อเด็กหน่อยไว้ถ้าเซ็ต
No. Go on.
ได้แมนวิน
Oj, mamma, kan jag sluta?
เอออีหลาทับไป Ingen fara, du kan få en ny av mamma. ลีน่าบอกว่าลีน่าทำหกแม่ทำให้ไหม
Mm. Ändå vill jag äta.
อืม
Mm. Nina.
Jag får äta.
เด็กหน่อยกินแทนแพนเค้กได้จ้ะอันจังสิแมนวินเอาอีกแม่เอาใหญ่ๆให้แมนวินเลยอันนี้ลูก
Jo.
เขาไม่ทานดิแกนะลูก
Kan jag säga?
อืมเดี๋ยวไข่น่าจะโอ้ย
Kan jag säga Nina?
ฮะ
Nina så.
อ๋อนี่นะสอง
Och här, och här, och här.
อืมนี่ นะกินเลยลูกนะจ๊ะวางยังไงเนาะเห็น
Mm.
เดี๋ยวฮอดินเดี๋ยวลูกเอาอีลาวินเดียล่ะลีน่าบอกอยากให้แม่แบ่งเป็นสองชิ้นโอเคแม่วินทำเองเก่งมากเลยลูก
Så.
อืม แล้วแอตเตอร์อีมันนี่มันนะลูก Jättegott ลูกแซ่บอ่ะ
แซ่บบ่
อืมแซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่ครับ
อืมอร่อยมากๆอืมโอเคเคี้ยวก่อนลูกแล้วคันถึกอ่ะยองเอ้ยคนสวีเดนเขาก็มักบอกกันละพี่น้องประเทศสวีเดนล่ะมักบอกกันมักบอกกันมักฟีกะ
อร่อยมากครับ
Ngang ngang.
กินเป็นฟีกะยามมื้อเช้าจังซี่กับกาแฟหรือหลังจากอาหารอาหารแบบอาหารเที่ยงจังซี่เนาะหลังจากกินอาหารเที่ยงเราก็อยากกินกาแฟก็จะมีบุญอะไรจังซี่แล้ว กินกินแบบบ่เบื่อน่ะพี่น้องจั่งใดก็ต้องมีกาแฟบ่กาแฟกับน้ำชาเนาะเอ่อ fika แบบว่าพักเบรกพักชีวิตประจำวันเขาน่ะเขาต้องแบบพักเบรกเขาอืมเป็นคือบ้านเฮาล่ะเนาะจ้ะสมัยน้อยๆหนูก็จำได้อยู่เนาะว่ายามมื้อเช้านี่ก็ต้องกินโจ๊กก่อนไปโรงเรียนจั่งซี้นะ <laughs> กินโจ๊กไปกินข้าวเปียกเส้นบ่ก่อนจะไปโรงเรียนจั่งซี้อืมแซ่บบ่ลูก
Ball.
แซ่บอยู่บ่
And
ก็สิแม่นแซ่บตั่วหมดแล้วนั่นของแม่
ball.
<laughs> หมดไวพี่น้องจั่งซั้นหนูสิทำสองถาดไว้ลืออันช็อกโกแลตนั่นก็หมดยังวะเด็กน้อยเขากินกินเก่งอะดีแล้วยามออกไปข้างนอกจั่งซี้นะมาม่าพรอตะลิตนะลูกนะยามออกไปข้างนอกจั่งซี้ก็เด็กน้อยก็จะรู้จักเอ่อสังคมว่าการนั่งกิน fika การนั่งกินข้าวเที่ยงการเป็นจั่งซี้จั่งซี้เนาะอืม
Time for två stycken.
โอ้แม่ไม่อยากเอาสอง <laughs> โอ้ยเนาะ
Mm. Nu kommer snart.
อ่ะแอมอ่ะแม่เป็นอยากเอาสองอันถั่ว
Mamma,
จ้าลูก
nu cowboy är slut.
เด็กคาวบอยสลิปเหรออ่าฮะยังลีน่าลีน่าหัวโน่นี่ตำแล้วตำอีกจักตำยังแน่แต่ละมื้อเดินตามประตูก็มีได้ลีน่านั่งฝ่าวไหลนั่งแบบแบบแบบจะวิ่งเล่นกันกับอายสิเดินตามประตูแน่อันนั้นอันนี้แน่
Pappa, ban, ban.
ไว้เดี๋ยวไว้ไปไสลูก
Mamma, så här. Baba, ba, shake.
บ่เรื่องการ์ตูนแล้วได้บัดนี้
Mamma, just like a påsa, så här.
ตามเคยจ้ะยามเด็กน้อยเข้านอนแล้วจั่งจะอ่านหนังสืออ่านไปก็จดโน้ตโน้ตโน้ตไว้แล้วยามยามเราจะส่งนี่เราจั่งมาเขียนแบบเอ่อเขียนใหม่เรียงความให้มันใหม่ใหม่จั่งซี้
Funny. Very good.
ไปโรงเรียนก็อยากกินนั่นอาหาร ไทยอยู่เด้อพี่น้อง
This guy's insane.
อยากกินอาหารไทยเนาะตอนเที่ยงอย่างสังสิแต่มันเวลามันหน่อยๆเขาก็ได้กินอาหารแบบแบบ ง่ายๆทันทีจังซี่บางมื้อก็เอาอาหารง่ายๆไป อืม
Can I do this again?
เนาะโอเค หมดจนได้ตามเมื่อวานล่ะถ้าทำต้องทำสองถาดไปเลย สองถาด อ่ะ นี่หมดแล้วหมดแล้วพี่น้องอ่ะไม่มีเขาอยากเอาหมดแล้วหนึ่งถาด เฉพาะเด็กน้อยกินได้เนี่ย
Again.
อันนี้เอาไว้ให้เด็กน้อยกินมื้ออื่นพรุ่งนี้ ต้องใส่ตรงเด็ดทำขนม วันเว้นวันแล้ว โอเคเดียละนี่นั่น
Matia.
Mama,
แม่แยกให้หน่อยว่าสั่น
jag ska äta mat.
เดียละแปลว่าแยกโอเค เอตมอดเออกินรสลูก
Mm.
ให้เขากินรสเขามักเนาะจ้ะเนาะ อืมดีกว่าไปซื้อขนมอยู่ในร้านอยู่ดอกอืม อืม มักละ อืม Titta titta ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม titta på er สิกอดท่านผู้ชมบ่
Mamma, your cowboy is slut.
อ่ะนั่งกินดีๆมันจะติดคอลูก <laughs> ปวด ต้องจูบแล้ว จูบจูบแล้ว Titta ท่านผู้ชมท่านผู้ชม titta på dig ท่านผู้ชม titta på dig นะลูก เฮ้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 แปลว่าสวัสดีสวัสดีเด้อจ้าลีนาบอกเฮ้เฮ้สวัสดีจ้า Kan du säga สวัสดีจ้าก่อน
Oida.
สวัสดีจ้า
Vai จ้า
Oida.
เมนวินสวัสดีครับ
Vaiครับ
อืม
Ooh. I got them.
อืม
Mm, nom, nom.
อยู่โรงเรียนเด็กหน่อยอนุบาลเด็กหน่อย <coughs> ก็เรียน เป็นภาษาเอ่อ svenska นั่นแหละภาษา Swedish เนาะเนาะจ้ะก็ A B C D E จังซี่ไป อื ม
A B C.
อืมแต่เมลวินเขาได้ภาษาอังกฤษนำเนาะจ้ะก็เป็นซัมโบนัสเลย <laughs> ส่วนมากก็ระบายสี บางที่ครูอาจจะให้เด็กน้อยเล่นปั้นดินเหนียวจั่งซี้นะพี่น้องให้ปั้นดินเหนียวเป็นจั่งซี้แล้วก็ สมมุติว่า เอ่อยามเขาจะร้องเพลงเนาะจ้ะร้องเพลงอยู่ในห้องเด้อจ้ะจะบ่ร้องเพลงอยู่หน้าห้องอิหยังจั่งซี้ เอ่อส่วนมากเขาจะเอาเข้าไปในห้องห้องไผห้องมันจั่งซี้เนาะสมมุติว่าครูหยิบช้อนขึ้นมาเอ่อเราจะร้องเพลงเรื่องช้อนไหมวันนี้จั่งซี้ใครร้องเพลงเรื่องช้อนได้อิหยังถ้าเด็กน้อยร้องบ่ได้เพลงเรื่อง
Bye bye bye.
ช้อน ครูก็จะ
Nom nom nom.
พาเด็กน้อยร้องไปจั่งซี้นะ ประมาณนั้น แม่ต่ายเมื่อยๆ <laughs> มันไปเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะก็จะได้นอนเข้าห้องนอนแต่ละมื้อ เข้าห้องนอนนำลูกเอิ่นตั้งแต่เว็นอยู่ ทุ่มทุ่มสองทุ่มประมาณนี้ล่ะแต่กว่าลูกจะนอนเนาะจ้ะเนาะ ใครอยู่เด็กน้อยเขาหายป่วยแล้ว หายเป็นหวัดอิหยังจั่งซี้นะ โรงเรียนน่ะอยู่โรงเรียนเขาบ่ได้ใส่แมสกันเด้อจ้ะเด้ออยู่สวีเดนเขาบ่ได้ใส่แมสกัน เด็กน้อย <coughs> เพราะว่าเขามันจะเป็นคือแบบว่า มันหนึ่งมันอันตรายอยู่แล้วล่ะเนาะโรคระบาดแต่เขาแบบว่า คือการแบบว่าบ่ว่าบ่ คือจั่งท่วงจั่งซี้น่ะจะบ่มีการ บังคับเอิ้นให้เด็กน้อยเพื่อเด็กน้อยจะหายใจบ่ออกหรือว่าเพื่อ เอ่อ ของไผเป็นของไผจั่งซี้น่ะมันมันหลายอย่างอยู่จ้ะพี่น้องแต่เขาบ่ให้บ่บ่ให้เด็กน้อยใส่แมสเด้อจ้ะ อืม แต่เขาจะมีเอ่อน้ำน้ำยาล้างมือหยังจั่งซี้ให้แต่สำหรับอั่น
No, Nina
จะมาบังคับให้ใส่แมสมันบ่มีจ้ะ
chicken. Mama,
จ้าลูก
Nina chicken.
โอเค Ska vi säga hej då?
Hej då!
Hej då สวัสดีค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้า เด็กน้อยก็อยากกินอีกแล้วว่าซั่น ที่ว่าแม่นได้ เอาให้เขากินอีกบ่นี้หนึ่งหนึ่งถาดยังบ่พอพี่น้องเอ้ย ตายไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆบ๊ายบายจ้า